ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ไทยและประเทศผู้ส่งออกกุ้งในกลุ่มประเทศอาเซียนต่างประสบปัญหาการกีดกันทางการค้าต่างๆมากมาย จึงได้รวมกลุ่มจัดตั้งพันธมิตรกุ้งอาเซียนขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว และร่วมกันพัฒนามาตรฐานการเพาะเลี้ยงกุ้งในภูมิภาคอาเซียน ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล รวมทั้งสร้างอำนาจต่อรองกับประเทศผู้นำเข้าอีกด้วย
มาตรฐานกุ้งอาเซียนที่ถอดแบบจากมาตรฐานของประเทศไทยเป็นหลัก แล้วก็มีการใช้มาตรฐานหลักของสากลของ เอฟ เอ โอ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานกุ้งอาเซียนล้อจากมาตรฐานสากล มาตรฐานกุ้งอาเซียนเนี่ยสร้างบนพื้นฐาน สี่ หลักการ ก็มีมีความเป็นในเรื่องของความปลอดภัยของอาหารหรือ Food Safety มีความเป็นการผลิตอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในมิตินี้นะคะในเรื่องของมาตรฐาน แล้วก็มีเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์ มองมองในเรื่องโรคต่างๆ สุดท้ายมองในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคม Socio Economic อยากเรียนพี่น้องเกษตรกรของไทยว่า อย่าได้กลัวเลยนะคะ เพราะว่ามาตรฐานนี้ไม่ใช่มาตรฐานที่ยาก แท้จริงแล้วก็คือมาตรฐานมกสเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งนั่นเองนะคะที่ซึ่งปัจจุบันนี้จะปรับอีกเล็กน้อยเท่านั้นก็จะเป็นมาตรฐานกุ้งอาเซียนได้เลย เมื่อไหร่ที่มาตรฐานอาเซียนเนี่ยประกาศและเป็นที่ยอมรับในตลาดโลกแล้วเนี่ยเราจะเป็นแนวหน้าการเข้าสู่ตลาดโลกก็จะนำหน้ากว่าคนอื่น
มาตรฐานการเพาะเลี้ยงกุ้งอาเซียนเป็นอีกกลไกหนึ่ง ซึ่งจะทำให้กุ้งไทยเป็นที่ยอมรับในระดับสากล สร้างงาน สร้างรายได้ สู่เกษตรกรอย่างยั่งยืนต่อไป